หมดเร่ง หัวแถวเป็นหลักย้ายแถวสองช่องแขนปฏิบัติ หมดเร่ง หมดเตรียมตัวบรถเตรียมหมด ดีเซลด้านขวาสามครั้งปฏิบัติ แก๊สโซเก้าห้าด้านซ้ายสามครั้งปฏิบัติ หมดเร่ง หมดคิด แถวตรง ตามระเบียบพัก หมดกล่าวคำรับรถพร้อมกันปฏิบัติ
สวัสดีครับ รับดีเซลเต็มถังไหมครับ รับดีเซลเต็มถังนะครับ รอสักครู่นะครับ รับบิลด้วยนะครับ ขออนุญาตเช็คกระจกนะครับ ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องสักหน่อยนะครับ ตรวจเช็คลมยางสักหน่อยไหมครับ ในรถมีเศษขยะให้ทิ้งไหมครับ ดีเซลเต็มถังหนึ่งพันบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ทั้งหมดกล่าวคำส่งรถพร้อมๆกันปฏิบัติ
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ทั้งหมดกล่าวคำจำกัดความพร้อมๆกันปฏิบัติ
เฮ้ เราพีทีซื่อสัตย์ขยันสามัคคีอดทน
สอง หมดเร่ง ตามระเบียบครับ
นะคะก็คือวันนี้จะลงมารอบสองแต่รอบสามเราจะไปบางพระสองกัน เนาะเราจะไปบางพระสองกันไปปั๊มในดวงใจ ถูกต้องไหม อ่า นะรอบนี้ ก็ทุกอย่างก็ตรวจก็ไม่พบสิ่งเสพติดใช่ไหมทางเข้าทางออกก็มีอยู่ถูกต้องไหมทีนี้ chopper ถูกต้องไหมคะก็ นะว่าพี่ใส่ซองให้นะทีนี้นะนะ ปีนก็ใส่ซองให้แล้วยังไม่ติดไม่รู้จะได้ยังไงไปติดตามว่าไม่รู้ก็จะปวดหัวกันหน่อยละ ไปตรวจห้องน้ำเนาะ เพราะว่าพี่ถึงขนาดที่ว่า เอาใส่ซองให้แล้วก็บินมาให้เรียบร้อย นะทำไปตรวจห้องน้ำใน chopper อย่าอย่าอย่าลืมติดนะนะต้องไปด้วยกันนะรอบนี้ใครจะขึ้น เอส สองก็ว่า ก็นั่นนะรอบหน้าต่อไปนะคะใครทำก็ได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ ถ้าใครไม่ทำก็จะโดนเบี่ยงออกข้างทางนะคะสำหรับเส้นทางที่ตอนนี้ นะคะถูกต้องไหม ต้องมาเบะปากหรอกนะปากว่า นะก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวก็ หลังจากนี้ก็ เข้าข้างในไปก่อน นะคะร้านอาหารอยู่ตรงไหนอ่ะยกตัวอย่างให้เรา
จากจากที่พักนะครับ ตอนนี้เรามาจากเอสซีรีสอร์ทไปเจอสี่แยกแล้วก็มาทางความพนมสามประมาณสองร้อยเมตรจะอยู่ขวามือนะครับ อิสระครับ หน้านครพนม
ไปเที่ยวบ่อยไหม
นะ
ไปเที่ยวบ่อยไหม
ผ่านบ่อย
มีเด็กมีเด็กหรือเปล่ามีเด็กนั่งกินไหม
เสิร์ฟเด็กเสิร์ฟมี
ผู้ชาย
อาหารก็จะ
หมดหมดติ๊บเมื่อไหร่อ่ะ
ไปนะ
แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวก็อันที่ฝึกที่นะช่วยไปสอนพี่น้องด้วยนะครับ เพราะว่ามินิเออ car topper car topper วางก็ไม่ถูกเนาะ car topper วางไม่ถูก แล้วก็ป๋องเด็กเด็กทำไม่เป็นสักคนเลยนะรอบรอบหน้ามาก็คงถ้ามันไม่ไหวอย่างนี้ป๋องก็เตรียมตัวเก็บของเลยนะรู้ตัวเองนะคะ เพราะว่ามันอ่อนเหลือเกินนะแล้วก็แซมช่วยด้วยนะช่วยตัวเองก่อนนะนะช่วยช่วยตัวเองเรื่องฝึกเด็กก่อนเพราะมันไม่ได้จริงที่วันนี้สายข่าวรายงานมาว่าใครที่นั่งรถด้วยนั่งรถ
เขาหยุดครับวันนี้
อ่าวันก่อนหรือเปล่าเมื่อวานหรือเปล่าก่อนก่อนนะรูปไหมที่ให้ดูอ่ะถ้าดูที่ปรับห้าร้อยถ้าไปสอนลูกน้องว่าพี่มี spy อยู่สองคนเพราะเขาให้พี่จ้างแล้วพี่ก็ไล่ตรวจแต่ละปั๊ม